สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการจับคอร์ดเบื้องต้นนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำในกลุ่มของหมู่คอร์ด C major นะครับผม คอร์ด C major เนี่ยการเล่นเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย แต่ละกลุ่มคอร์ดจะมีเขาเรียกว่ากลุ่มของหมู่คอร์ดของแต่ละเพลงนั้นๆนะครับ ซึ่งคอร์ด C major เนี่ยส่วนมากจะ ผมจะใช้เล่นพื้นฐานก็คือคอร์ด C major นะครับผมหลายๆเพลงนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนการจับทีละคอร์ดไปนะครับผม เพื่อเอาไปใช้เล่นในเพลงที่จะเอาไว้เล่นร้อง cover ได้หลายเพลงนะครับผมพื้นฐานก็จะเกิดจากตรงนี้นะครับ เริ่มกันที่คอร์ด C ก่อนเลยนะครับผมคอร์ด C นะครับจับง่ายๆก็คือนิ้วชี้กดลงที่เส้นที่2ช่อง1นะครับ นิ้วกลางกดลงที่เส้น4ช่อง2แล้วก็ นิ้วนางนะครับกดลงที่เส้นที่5ช่องที่3นะครับดีดลงเลยนะครับผม ถ้าจับแบบนี้ก็ถือว่าไม่บอดนะครับ ถ้าบอดเสียงก็จะมันจะบอดนะครับ จะไม่ดังหมดทุกเส้นถ้าเรากดแน่นๆก็จะไม่บอดนะครับนี่จะเป็นคอร์ด C นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นคอร์ด E minor นะครับผม E minor เนี่ยให้เราใช้ นิ้วกลางกดลงที่เส้นที่5ช่อง2นิ้วนางก็กดลงเส้นที่4ช่อง2นะครับ จะเป็นคอร์ด E minor นะครับตัวนี้ คอร์ด E minor ก็จับง่ายๆประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคอร์ดที่จะใช้เล่นในกลุ่มของหมู่คอร์ดต่อไป ก็จะเป็นคอร์ด A minor นะครับ A minor ใช้นิ้วชี้นะครับกดลงที่เส้นที่2นะครับ ช่องแรกนะครับเส้นที่2ช่องแรกแล้วก็ นิ้วกลางกดลง เส้นที่4ช่องที่2นิ้วนางกดลงเส้นที่3ช่อง2นะครับ เป็นคอร์ด A minor นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นคอร์ด F นะครับผมคอร์ด F เนี่ยก็สำคัญนะครับคอร์ด F จับแบบทาบก็ได้นะครับ จับแบบไม่ทาบแบบง่ายๆก็เราจะใช้นิ้วชี้นะครับ กดลงที่2เส้นนะครับเส้น1กับเส้นที่2นะครับ ให้บีบไว้อย่างนี้นะครับต่อมา นิ้วกลางจะมากดสายที่3ช่อง2นะครับนิ้วนางก็ กดลงที่เส้นที่4ช่องที่3นะครับ ดีดไล่ลงนะครับผม จะเฉพาะนิ้วชี้นะครับที่กดลง2เส้นให้อยู่นะครับผม ต่อไปก็ นิ้วกลางก็ สายที่3นิ้วนางก็สาย4นะครับ จะเป็นคอร์ด F ถ้าเราจับแบบนี้นะครับผมเวลาดีดให้ดีดลงที่เน้นลงที่สาย สาย 4 ลงมานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จับคอร์ดเบสแต่ถ้าเราจับคอร์ดทาบเนี่ย ให้ดีดเต็มสายก็จะดังได้เต็มเสียงนะครับ คอร์ด F นะครับจับได้ ถ้าเราเลื่อนมาอีกช่องที่3นะครับจะเป็นคอร์ด G ทันทีนะครับจับแบบเดิมนะครับผมเลื่อนมา ต่อไปจะเป็นคอร์ด G นะครับจับแบบนี้ก็ได้จับแบบปกติก่อนนะครับคอร์ด G ใช้นิ้วนางกดลงที่เส้นที่1ช่อง3นะครับนิ้วกลางกดลงเส้นที่6ช่อง3แล้วก็ นิ้วชี้กดลงที่เส้นที่5ช่องที่2นะครับ อย่างนี้คือถือว่าไม่บอดนะครับ จับคอร์ด G นะครับปกติหรือว่าจะจับแบบนี้ก็ได้ จับแบบทาบก็คือใช้นิ้วชี้ทาบลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็นิ้วกลางกดลงที่เส้นที่3นะครับ นิ้วนางก็ขึ้นมาเส้น5นิ้วชี้นิ้วก้อยนะครับลงที่เส้นที่4นะครับจะเป็นคอร์ด F จากคอร์ด F อย่างนี้แล้วเป็นคอร์ด G นะครับผม หรือจับแบบนี้ก็ได้นะครับคอร์ด G จับแบบนี้จับได้2แบบนะครับ ต่อไปจะเป็นคอร์ด D minor นะครับผม D minor เนี่ย นิ้วชี้กดลงที่เส้นที่1ช่องแรกนะครับ นิ้วกลางกดลงที่เส้นที่3ช่อง2แล้วก็นิ้วนางกดลงที่เส้นที่2ช่องที่3นะครับ จะเป็นคอร์ด D minor นะครับผม ก็กลุ่มของหมู่คอร์ดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ้าจับคอร์ดพวกนี้ได้ก็สามารถเล่นเพลงเพลงหนึ่งก็เล่นได้หลายเพลงนะครับผมให้เน้นการจับคอร์ด กลุ่มของหมู่คอร์ดเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเอาไว้ใช้เล่นในเพลงได้หลายเพลงเลยครับเป็นคอร์ดพื้นฐานเลยนะครับผม ทวนใหม่นะครับผมจะมีคอร์ด C นะครับผมหัดจับนะครับคอร์ด E minor นะครับผมคอร์ด A minor นะครับ คอร์ด F นะครับผม คอร์ด G คอร์ด D minor นะครับผมก็ลองฝึกจับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำการจับคอร์ด เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับผม ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ